สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์ลุนนะ ของอาจารย์ลุนนี่มีนกต่อเด็ดๆทั้งหมด5ขุนพลนะวันนี้ครับวันนี้เราจะมารับ5ขุนพลนะเด็ดๆเลย เดี๋ยวผมให้อาจารย์แนะนำไปกันว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นนกเสียงอะไรบ้างยังไงบ้างสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์ลุนแนะนำวันนี้ของเรามีนกต่อทั้งหมดกี่ตัววันนี้
ครับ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  ครับห้าตัวครับ
5ขุนพลนะ
ครับครับมีนกต่อทั้งนั้นนะครับ
แม่ โอ้โหนกต่อเด็ดๆวันนี้นะครับนี่เลยของอาจารย์ลุนนะใช้งานจริงครับต่อได้จริงครับชุดนี้เลยเป็นเก่งเลย
ครับครับ ครับครับ ครับ
เดี๋ยวผมให้อาจารย์ลุนแนะนำว่ามีตัวไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกเลย
ครับครับ เอาตัวแรกตัวนี้นะครับ
ครับ
ตัวนี้เสียงเครื่องหน่อยนะครับ เสียงกลางๆกกเดียวครับ นกต่อ
แม่กำลังเรียกอยู่นี่นะ
ครับครับ
ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวเนาะ
ครับครับ
แม่
กำลังขันอยู่เนี่ยครับ
ตอนนี้ป่าร้อยเนาะ
<laughs>
<laughs> อาจารย์นี่แบ่งราคาเบาๆเลย
ครับครับครับ
แบ่งราคาไงอาจารย์แบ่งไง
ตัวละพัน
ตัวละพัน
ครับ
อ่ะตัวละพันนกต่อเก่งๆเลยนะครับนี่เลย
ครับครับ
แม่เรียกที่สวยนี่นะ มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สองกันเลย
ครับครับ
ตัวที่สองนี่เป็นตัวข้างในนะ
ครับครับ
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมกันตัวที่สองนี่เป็นนกขี้กุกครับอาจารย์
ตัวนี้น็อกสองกุก
ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะ
ครับครับ
นี่เลยนกต่อ
ต่อได้ทั้งนั้นเลยครับ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะ
จดครูทุกตัวเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวสู้นกดีนะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เขาจดมาฟังเสียงแล้วกันว่าแต่ตัวเป็นนกอะไรบ้าง
รับครูทุกตัว ครับครับครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สามเลยตัวที่สามเป็นนกกี่กุกครับอาจารย์
ตัวนี้เหลียวเฟืองเอาเหลียวสองกุกห้อย
อ๋อ ตัวนี้สองกุกห้อยเนอะ
ครับ
นี่เลยเป็นนกต่อนะ
นกต่อ เล่นได้หมดแล้ว
ทั้งหม ดมี5ขุนพลอ่ะตัวที่สามมาเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สี่กันเลย
ครับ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  ครับครับครับ
ครับไป อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวที่สี่กันตัวที่สี่เป็นนกกี่กุกครับอาจารย์
ตัวนี้สองกุก
ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะตัวที่สี่นะ
มันสามกุกห้อยนะดูแล้วมันเป็นสามไม่ค่อยเต็ม
อ๋อสอง สามกุกไม่เต็ม
ไม่เต็ม
ครับแต่ว่ายืนสองไหลไปสาม
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับนี่เลยเป็นนกต่อเก่งๆเลยนะ
ครับครับ
ครับบ้านอาจารย์ลุนนี่นกต่อจะคัดไว้ทั้งหมดห้าขุนพล
ครับครับครับ
ครับเล่นได้หมดห้าขุนพลนี้
เล่น เล่นครูทุกตัวครับ
ครับอ่ะตัวที่ห้านี่เป็นนกกี่กุกครับเนี่ย
หลิวเฟือง
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองนะ
ครับครับเสียงเครื่อง
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองเสียงข้างเครื่องหน่อยตัวที่ห้าขุนพลนี่นะ
ครับ ครับครับครับ
ครับนกต่อเก่งๆใช้งานได้จริงนะ นี่เลยตัวที่ห้าอ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์เอานกไปจดฟังเสียงแล้วกันว่าแต่ตัวเสียงจะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย มาเดี๋ยวผมให้อาจารย์เอาไปจดนะตัวที่อาจารย์ถือนี่เป็นนกสองกุกนะ
นี่ตัวนี้
ครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันเลย นะตัวนี้สองกุกนะครับตัวที่อาจารย์ถือนี่สองกุกเนาะ
ตัวนี้
นะครับ
ลีลาวะ
ตัวข้างขวานี่เป็นตัวเนิบๆหน่อยตัวนี้กุกเดียวนะ
ครับ
ครับที่รีวิวเมื่อกี้ตัวนี้เป็นกุกเดียวเนิบๆหน่อยแม่ แต่เครื่องหน่อยนะ แม่ตัวหลังนั่นก็คูรับแล้วนะครับ ตัวหลังก็เป็นต้องสองกุกกันนะ
ตัวนี้จดไหม
แม่ครูรับเลยนะครับนี่ครับ
โอ้หมดแล้ว
ครับ ครูรับนกต่อเก่งชุดนี้ของเราเก่งอยู่แล้ว ข้างหลังนั่นก็ครูอยู่แล้วนะ
โอ้
ข้างหลังนั่นก็เป็นสองกลุ่มเหมือนกันผ้าเขียวนู่น
ครับครับ
ผ้าขาวผ้าเขียวนี่เรียกคำแล้วนะ
รุ่นนี้ไม่ได้กินข้าวฟ่างแต่กินข้าวฟ่างมันจะหนักกันนี่
ครับจวดๆนั้นเลย มาเดี๋ยวเราลงมาชมข้างล่างกันนะครับนี่เลยเริ่มจากตัวแรกนี่เป็น นี่ครับจวดๆนั้นเลยเนาะ โหจวดๆนั้นนะครับแต่ละตัวนกต่อเก่งนะห้าขุนพลนี่นะ ตัวของขวานี่ตัวแรกนี่เป็นนกกิกุครับอาจารย์
ตัวนี้สามปุกห้อย
อ๋อตัวนี้เป็นสามกุกห้อยเนอะ ตัวแรกนี่เลยนะครับแล้วก็ผ้าเขียวนี่ครับเนี่ย
ตัวนี้เหลียวเฟือง
ตัวผ้าเขียวนี่เป็นหลิวเฟืองนะ แม่เสียงเครื่องดีจังเลยตัวหลิวเฟืองนี่ก็ แล้วผ้าขาวครับนะตัวที่สามเนี่ย
สองกุก
ตัวที่ขาวสามตัวที่สามเป็นสองกุกเนอะ นี่เลย แม่จะจวดเลยนะครับ โอ้โหจวดเลยนะครับนี่เลย ตัวนี้เรียกคำแล้วนะเรียก
ตัวนี้เปลี่ยนนะ
อ๋อตัวนี้คารมดีเหรอ
ใช่ เหลียวเฟืองอารมณ์ดี มันต้องดูตอนเรียกมันเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนเขาเรียก
เหรอ ใช่ ลูกป่าเสียงดีเนาะ
ตัวนี้เหลียวเฟือง
หลิวเฟืองเสียงดี
ตรงผ้าสีน้ำเงินนั่นตกเหลียว
แม่จวดดีจังเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะ ตัวนี้มีอ่างนะครับผ้าขาวเนาะ ริวเฟือง ริวเฟืองคู่อ่าง ริวเฟืองคู่อ่างคารมนะครับ นี่เลย ชุดนี้นกต่อเก่งๆเลยนะครับนี่เลย ใครได้สนใจนะครับ นกต่อชีพใช้งานจริง ตัวนี้มีคารม
มีคารม
เรียกคำครูครับปั๊บเรียกคำศัพท์ครู เรียก
มันจะเอาเหมือนกันแต่มันไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ เดี๋ยวเข้ากระดามนั่นเลยที่ไถนาปล่อย ไม่ได้ไปเอาเข้าฟาง
แม่จะจวดเท่านั้นนะครับ
ไม่เอา มันหากินซะมัน หิวอะไรก็ไม่รู้นะ
อ๋อผ้าม่วงนี่เอาลงดินมาห่วงกินดินนะ
กินดิ
ครับลงมากินดินตัวนี้คูเก่งนะอยู่ข้างบนคูเก่งเรียก สู้นกอันนั้นดี อันนี้ลงมากินดินนะ ตัวนี้เรียกปั๊บจับคูเลยครับเจ้าหลิวนะ
ครับอยู่เมือง
มีคูอ่างด้วยตัวนี้ ครับ ตัวนี้ผ้าเขียวนี่ก็เป็นนกกี่กุกสองกุก
ลืมไปว่า มันอยู่ตรงไหนวะตัวนี้
โอ้โหจวดเลยนะจวดเลยนะ นี่ครับวันนี้นกต่อเด็ดๆนะครับ5ขุนพลนะที่เรามาแนะนำในวันนี้นะ นี่ครับ5ขุนพลนะนกต่อเก่งๆในวันนี้นะครับนี่เลย1 2 3 4 5อ่ะเดี๋ยวผมให้อาจารย์แนะนำแล้วกันว่าตัวแรกเป็นนกกี่กุกนะเดี๋ยวทวนทีหนึ่ง
ตัวไหนแม่อยู่ตรงไหนวะ
ตัวแรกเนี่ย ตัวนี้เป็น3กุกห้อยเนอะ
ครับครับ
ครับตัวนี้เลยให้ดูลักษณะอ่ะ ครับมี3มี2นะ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวที่2เลยตัวที่2เป็นผ้าเขียวเนอะ
สองกุกตัวนี้
ผ้าเขียวนี่คูดีจังเลยตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับ
สองกุกครับ
2กุกเนอะ
ครับครับ
ครับมาแล้วตัวที่3นี่ครับนี่
นี่ตัวนี้มัน ตัวนี้ก็สองกุก
ตัวนี้เป็นนก2กุกเหมือนกัน
สองกุก
ครับนี่เลยมา2 กุก
ครับครับนกสองกุกครับตัวนี้สองกุก
2กุกเนอะ
ครับครับ
อ๋อแล้วก็ตัวนี้จำได้อยู่ตัวนี้เป็นริว
เรือเฟืองเปลี่ยน
เฟืองเนอะเปลี่ยน
ครับ
นี่ครับอ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็เป็น
ตัวนี้กุกเดียว
กุกเดียวนะ
ครับ
ตัวนี้เรียกดีเรียกดีจังเลยคารมดีเรียกปิกดีจังเลย นี่ครับริวเฟืองแล้วก็2กุก
ครับ
2กุกนะครับแล้วตัวนี้เป็น3กุกไม่เต็มนะ
ครับ ครับ
นี่เลย5ขุนพลนี้ แม่นกต่อเด็ดๆในวันนี้เลยเนาะ ครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งของเรานี่เป็นชวาไออะไรนะนกเขาไฟต่อ
นกก็ไฟต่อ
อ๋อตัวนี้เป็นนกต่อเหมือนกัน
ใครอยากได้เอาเลยนะ500
<laughs> ใครจะเอาเลย
500
ขายอะไร
500
5ใบแดง5ใบแดงนกต่อนกเขาไฟ
ครับต้อง
นกเขาไฟนี่5ใบแดงส่วน นกต่อนี้ก็เป็น5ขุนพลนี่ขายอยู่ที่ตัวละ
1,000 บาทครับ
1,000 บาท ครับนี่เลย5ขุนพลนี่นะ นี่เลยตัวน่าสนใจนกต่อเก่งๆเอาไปดูแลนะครับอ่ะวันนี้ขอจบคลิปไปเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม
สวัสดีครับสวัสดี
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ